ค่ะสวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ ทุกคนเดี๋ยวมือนี่นะคะ เดี๋ยวพี่เพนจะย้ายน้องหมูเอ่อลงไปคอกหมูขุนข้างล่างนะคะ พี่น้องสำหรับไว้เอ่อรอเลี้ยงเป็นสามสิบกิโลกรัมนะคะ อ่าวันนี้เราก็ต้องให้อาหารน้องหมูเขาก่อนนะคะ พี่น้องเอ่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็จะย้ายน้องไป อ่าเดี๋ยวมือนี่มาเบิงมาเบิงน้องนะคะแต่ว่าเสียงน้อง เสียงน้องหน่อยก็เสียงดังกว่าอ้ายนะคะ พี่น้อง ให้อ้ายก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอ่ออ้ายจะเด็ดยางข้างไก่พี่น้อง <laughs> เอ่อยางลงไปประมาณ ประมาณแปดสิบแปดสิบเมตรนะคะพี่น้องเอ่อแต่ว่าแต่ว่าใส่เวลาแปดสิบนาที <laughs> โอ้ยก็สิไปได้นะคะ รุ่นนี้ต้องต้องให้เพื่อนกินให้เพื่อนยูท้องก่อนนะคะ อ่าเช้านี้ก็จะเป็นคอกนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณ ประมาณเอ่อแปดอาทิตย์แล้วนะคะ พี่น้องสิบเอพีพีแล้วไอ้น้องๆ <laughs> อ่าน้องๆอ่าคอกนี้นะคะคิดก่อน คิดก่อนน้องใหม่ทำทำขี้แตกนะคะพี่น้องเฮ็ดท้องเสีย อ่าตอนนี้หลังจากฉีดยานะคะ พี่น้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องอาหารนะคะ มาให้กินอาหารเหลวเสริมนะคะ พี่น้องอ่าเพิ่นเริ่มเอ่อเพิ่นเริ่มดีขึ้นแล้วบ่มีอาการท้องเสียแล้วพี่น้องอ่าผ่านมาได้สองวัน อ่ารุ่นนี้ก็ได้ลงไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะได้ลงไปตอนท้ายนะคะ พี่น้องเพราะว่าเอ่อน้องเขาเป็นอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่ อายุได้เจ็ดสัปดาห์เท่านั้นนะคะ พี่น้องอ่าจะไปร่วมกับอ้ายไม่ได้นะคะ เอาไปดิ เออ น้องได้กินแล้วไปดินะ เออได้กินแล้วเงียบ <laughs> ได้กินแล้วเงียบแล้วเนี่ย ค่ะสำหรับเรื่องอาหารนะคะพี่น้องเอ่ออาหารเม็ดที่เขาจะเอามาละลายน้ำนะคะทำเป็นอาหารเหลวให้น้องนะคะ พี่น้องเอ่อเมื่อคืนพี่เพ่นได้มีโอกาสเว้ากับน้องคนไทยนะคะ ที่เลี้ยงหมูอยู่เมืองไทยนะคะพี่น้องเอ่อพี่เพ่นก็ได้เข้าใจเลยว่าอ้าวมันไม่เหมือนกันนะคะ อาหารเม็ดที่เกาหลีกับเอ่อที่ประเทศไทยนะคะ พี่น้องที่ประเทศไทยเอ่อจะเป็นแนวหนึ่งบ่คะอันนี้กับพี่เพ่นกับเอ่อเพิ่งคิดขึ้นมานะคะ พี่น้องที่ว่าพี่เพ่นแนะนำไปว่าเบอร์ให้เบอร์สามนะคะ พี่น้องกับมักมีคนทักเข้ามานะคะ ทั้งในแชทแล้วก็หลังบ้านนะคะเออเบอร์สามจริงๆเหรอคะเออเราต้องเราเราต้องละลายยังไงเออมันไม่เข้ากันนะพี่เพนเบอร์ยี่ห้ออะไรอย่างสี่นะคะ พี่น้องตอนแรกพี่เพนกับบ่เข้าใจ แต่ว่าเมื่อได้คุยกับน้องทางบ้านนะคะ ก็เริ่มเข้าใจว่าเออมันมันต่างกันนะคะ พี่น้องเอออาหารเม็ดมันต่างกันอ่าถ้าหากว่าให้เป็นเบอร์สามไม่ได้นะคะ พี่น้องถ้ามันหยาบเกินไปนะคะ แล้วก็ลองมาให้เป็นเบอร์สองหรือว่าเบอร์หนึ่งที่เมืองไทยนะคะเอ่อพี่เพนก็จะเอ่อขอเบิงขอเบิงลักษณะของน้องเขานะคะ เดี๋ยววันนี้น้องเขาคงจะส่งรูปมาให้พี่เพนดูนะคะเขาบอกว่าเออถ้าหากว่าใกล้เคียงกับเอ่ออาหารที่ประเทศเกาหลีที่พี่เพนคนน่ะ น่าจะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะอ่าตั้งแต่กับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวลองเบิงนะคะ พี่น้องค่ะถ้าหากว่าอยู่เมืองไทยใส่เป็นเบอร์สามนะคะเอ่อมันหยาบเกินนะคะ พี่น้องแล้วไล่น้ำเข้าไปแล้วมันฟูมันบ่อิ่มน้ำนะคะ พี่น้องก็ลองเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะคะ เราเราลองลองทีละนิดละนิดนะคะ พี่น้อง